มากปิติ Network Admin ไปถึงปุ๊บ จริง ๆ แล้วอีเจไม่ได้เสียบปลั๊กอยู่ค่ะ ขับไปจากตอนนั้นสำนักงานอยู่ที่เทเลคอมเอเชียเขาจะอยู่ใน TOT เนาะอยู่ในแจ้งวัฒนะ เราขับจากแจ้งวัฒนะไปบางนาค่ะ ระยะทางที่เราเดินทางเนี่ยเหนื่อยมาก ร้อนมากระอุมาก แต่เราไปเสียบปลั๊กให้กับเขานะอาชีพ network ก็เป็นอย่างนี้ก็คืออะไรก็ได้ที่ทำให้ระบบของวงจรเนี่ยมันสามารถสัมพันธ์กันแล้วทำงานได้ นั่นคือ Network Admin ถูกไหมคะ วันหนึ่งถามตัวเองว่า ฉันจะนอนเฝ้าเครื่องของคนอื่นอย่างนี้นานอีกแค่ไหน เพราะว่าตอนนั้นอาจารย์เป็น Network Admin เสร็จแล้วก็ TA เนี่ยเขาก็ขยายตัวใหม่นักศึกษาทราบว่าจะมีไอตัวที่เรียกว่า PCT เคยเห็นไหมลูก โทรศัพท์พื้นฐานที่เป็นไร้สาย ที่เวลาถ้าขี่รถเครื่องแล้วสายมันจะตัดทันที เพราะว่ามันใช้ความเร็วไม่ได้เนาะอาจารย์ก็ได้กลับมาอยู่ในสาขาหนึ่ง ตอนนี้เป็น System Administrator เปลี่ยนอาชีพบ่อยไหมจะเล่าอาชีพให้ฟังนะคะ System Administrator ต่างจาก System Analyst ยังไง ดิฉันจะต้องรู้ถึงระบบ Database จะต้องวางแผน Database ให้ได้ ว่าในแต่ละปีเนี่ยคนที่จะมาใช้ระบบพื้นฐานมีเท่าไหร่ ดิฉันจะต้องรู้ว่าเราจะ backup ข้อมูลในแต่ละคืนเนี่ยเราไม่มี Database Admin นะที่ดีจะบอกว่าที่ DTAC ที่ TA ที่ Telecom Asia เรานี่แหละเป็น Database Admin ด้วย เราจะต้องเขียนเมนูชนิดหนึ่งให้ Operator ที่อยู่ตอนกลางคืนเนี่ยไม่โทรไปปลุกเราตอนเช้าตี 3เมนูที่จะต้องเป็น Auto Script ที่สามารถจะ backup ข้อมูลต่างๆเนี่ยอยู่ในเทปได้ แล้วเราแค่มาตรวจตอนเช้า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราพลาดนะ เราจะได้ยินเสียงโทรศัพท์ประมาณตี 3น้องอ้อครับ ตอนนั้นเราเป็นน้องนะ แต่ตอนนี้เราไม่ใช่แล้วนะ น้องอ้อครับ ผมไม่สามารถ backup ข้อมูลได้ครับ ช่วยรีโมทขึ้นมาดูหน่อย เราก็จะแหกขี้ตาของเรานะคะ เปิดคอมพิวเตอร์ขึ้นมา แล้วก็เมื่อก่อนโมเด็มเป็นรุ่นอะไรนะ ไม่ใช่ ADSL ถูกไหมคะ รุ่นติ้ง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 ตูดรุ่นอะไรคะ ช้าได้ใจค่ะนะคะ เราจะทำแบบนั้นกัน ก็ทำอยู่อย่างเงี้ยตลอดเวลาระยะเวลาผ่านไปประมาณ 3 ปีได้มั้ง ถามตัวเองว่าตัวเองจะนอนเฝ้าเครื่องคอมอีกนานแค่ไหน เพราะเวลาที่จะลงอัปเกรด Sun Solaris รุ่นใหม่เนี่ย อาจารย์จะต้องอยู่จนถึงตี 3ตี 4มีถุงนอน แล้วก็มีเพื่อนผู้ชายคนหนึ่งนะคะ เป็น System Analyst เหมือนกันเป็นคู่กัน นอนเหมือนกับจะเป็นแบบจริง ๆ แต่ไม่ได้เป็นอะไรกันนะคะ เป็นเพื่อนกัน ก็เป็นเพื่อนสนิทกันเฉยๆค่ะ ก็ทำงานด้วยกัน เช้าขึ้นมาก็จะจูงมือกันนะคะ จูงมือกันไปซื้อหมูปิ้ง เพราะว่ายังไม่ได้กลับบ้าน กินให้เสร็จก่อนแล้วค่อยกลับไปอาบน้ำแล้วกลับมาทำงานต่อ อาจารย์จะใช้ชีวิตแบบนี้อยู่ประมาณเกือบ 3 ปี แล้วก็วันหนึ่งก็คิดว่าทำไมฉันไม่เปลี่ยนตัวเองไปเรียนบริหาร คราวนี้แหละมันเริ่มมีคำว่า management ขึ้นมา นักศึกษาฟังไปแล้วสนุกไหมเหมือนเล่าละครไหมนะเราจะไม่เบื่อวันนี้เราจะบอกแล้วว่าเราจะไม่วิชาการ เราจะเป็น กึ่งวิชาการแล้วได้รับกลับบ้านไปแล้วรู้สึกว่าเออ มันมีอาชีพอะไรอย่างนี้ ตอนนี้ได้ทำอาชีพงานอะไรบ้างแล้วลูก System Admin มีอะไรอีกอาชีพหนึ่งถัดมา System Admin แล้วก็ System Analyst แล้วก็มีอาชีพหนึ่งที่เราต้องไปเสียบปลั๊กให้คนอื่นเขาอะ ต่อให้ระบบทำงานได้เราเรียกว่า Network Admin ถูกไหมคะ เรามีละ เรามี 3 อาชีพแล้ว วันนี้ป้าบอกแล้วป้าไม่อยากเป็นละ System Analyst อะไรไม่รู้ เพราะได้นอนกินหมูปิ้งอยู่ที่ Telecom Asia ตลอดเลย เลยบอกตัวเองว่า เอ้ย มีปริญญาโทอันหนึ่ง Telecommunication Management เพราะว่าทำงานด้าน Telecom มาตลอด อยากเป็นผู้บริหารละ อยากคิดเป็นละ เพราะทุกทีเนี่ยเราไม่ค่อยได้คิดเลย เรามีหัวหน้าเราเนี่ยสั่งงานเราบอกว่า ผมเนี่ยอยากได้ให้ระบบเนี่ยสามารถ backup ทุกคืน หัวหน้าสั่งเรา เราคิดอย่างเดียวว่าเราไปเขียนสคริปต์ถูกไหมคะ สคริปต์ของ Unix เนี่ยให้มัน run backup ให้เอาโอเปอเรเตอร์เนี่ยไอช่างเทคนิคเนี่ย เอาเทปเข้าไปตอนคืนแล้วคลิก enter ตามโปรแกรมที่เราเขียนเอาไว้ แล้วมันก็เมาส์ขึ้นมา ถ้าอันไหนที่มันเมาส์หรือมัน backup ไม่ได้มันจะเกิด error ขึ้นมาเช้าขึ้นมาเราต้องมาดู log ของเรา ว่า section ไหนที่มันทำไม่ได้บ้าง เราบอกเราเหนื่อยมากแล้ว เพราะว่าหน้าตาเราก็จะเริ่มแก่ขึ้นเรื่อยๆเพราะเรานอนที่ศูนย์คอมตลอดเลยไม่ได้อาบนมอาบน้ำฟันเฟินไม่เคยได้แปรงนะคะ ไปละไปเรียน Telecommunication Management เพราะเรารู้สึกว่า field ที่สร้างเทคโนโลยีให้กับเราเนี่ยมันอยู่ field แรกเลยบอกเลยว่า ถ้าใครอยากเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ จงอยู่ในบริษัทไฮเทคอย่างเช่นบริษัทมือถือทำไมคะ รู้ไหมว่าทำไมบริษัทมือถือถึงไฮเทค รู้ไหม เพราะว่ามันมีคำเงียบขึ้นต้องตอบเลยนะคะ บริษัทมือถือทำไมถึงไฮเทคนักศึกษาสังเกตดูว่าโปรโมชั่นที่นักศึกษาใช้เนี่ย มันเปลี่ยนบ่อยไหม เปลี่ยนบ่อย นักศึกษาสังเกตว่าการแข่งขันสูงไหม สูง บริษัทที่การแข่งขันสูงเนี่ยไม่สามารถใช้อะไรที่เป็นกระดาษเขียนได้ มันต้องเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยที่ทำให้มันเร็ว และแรงคำว่าแรงคืออะไรคะ ได้เงินเร็ว ออกมาปุ๊บ ทุกคนเห็นโอ้โห service นี้บริการนี้สุดยอดอยากซื้อมาใช้ ดาวน์โหลดรูปสาว กิ๊กใสชัดคมชัดอะไรเงี้ยนั่นคือเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นในบริษัทต่างๆ ถูกไหมคะ บริษัทมือถือเนี่ยดัง อาจารย์ก็เลยคิดแล้วว่า อาจารย์จะอยู่ในบริษัทสื่อสารนี่แหละ อาจารย์เลยเรียน Telecommunication Management เรียนไปเรียนมาเนื่องจากความสามารถของเด็กไทยเราภาษาอังกฤษดีมาก เลยบอกตัวเองว่าฉันไม่ไหวละ ฉันต้องไปสักที่หนึ่งที่เปิดโอกาสให้กับตัวฉันเองมากกว่านี้ ก็เลยไปเรียนที่อเมริกา MIS คราวนี้มันมาละ field เรา Management Information System ทำยังไงให้เราจัดสรรระบบสารสนเทศให้ใช้งานได้ดี ไม่ใช่เขียนไปแบบลูกค้าบอกว่าอะไรมา เขียนมาเสร็จผมคงใช้สักวันสองวันแล้วผมรู้สึกว่ามันใช้ยากเหลือเกิน ถูกไหม ใช้ยากผมเขียนแบบกระดาษเอาหัวกระดาษมาเขียน รับวันที่นี้ ได้เงิน 3 บาท เงิน 3 บาทหมายเหตุใครเป็นคนเอามาให้ วันที่นี้จ่ายเงินออกไป 20 บาท ดีกว่า เพราะอะไรคะ เขียนกระดาษเห็นชัด แต่ถ้าเราเขียน system ไม่ดีเป็นไงคะเขาบอกผมไม่ใช้ดีกว่า ผมไม่มั่นใจในระบบของคุณ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น อาจารย์ก็ไปเรียน Management Information System ค้นหาตัวเองอยู่ตั้งนาน เรียนจบเสร็จกลับมาปุ๊บ สิ่งหนึ่งที่บริษัทหนึ่งเนี่ยพี่ส้มนี่แหละ บอกบริษัทพี่ส้มนะจรรยาบรรณทางการแพทย์นะไม่กล้าสามารถเปิดเผยได้ บริษัทพี่ส้มบริษัทอะไรลูก Orange ถูกไหมคะเขารับตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่ง เขาบอกว่าวันนี้เนี่ยที่บริษัทนี้เขารับตำแหน่งเขาเรียกว่า Business Analyst คือนักวิเคราะห์ทางธุรกิจ นักศึกษาเดาว่า Business Analyst เนี่ยเขาควรจะอยู่ในที่ไหนคะลูก แผนกอะไรคะ แผนกฝ่าย Business หรือแผนก IT ดีคะลูก ในมุมมองเราเราเดาซิ Business นะคะ มีคนตอบ Business มีใครตอบ IT บ้างยกมือขึ้น โอเค มีสุดสวยอยู่คนหนึ่งตอบ IT นะคะ เป็นไงคะ Hotel Management ตอบอะไรคะ <laughs> Hotel Management นะคะงงอยู่นะคะ ก็มีคนคิดหลาย ๆ เหมือนกัน อาจารย์ก็คิดตอนนั้น อาจารย์ไปสมัครงานปุ๊บเขาบอกว่า Business Analyst อาจารย์บอกตายตายตายไม่ได้เรียนมาทางธุรกิจเลย ถูกไหมอาจารย์เรียน Management Information System อาจารย์เรียนเรื่องของการจัดการสารสนเทศอะแล้วรับมาอยู่ฝั่งธุรกิจแล้วอาจารย์ทำอะไรเป็นวะคิดอะไรไม่เป็นเลยอะวันที่อาจารย์เดาอยู่ตั้งนานแล้วก็แบบจะไปสัมภาษณ์ดีไม่สัมภาษณ์ดีจะยากไหมไม่ยากไหมอะไรเงี้ยในที่สุดอาจารย์ก็ตัดสินใจไปสัมภาษณ์ สิ่งที่อาจารย์เซอร์ไพรส์คืออาชีพนี้ตำแหน่งนี้มันอยู่ในฝั่งของ IT เซอร์ไพรส์ไหมดังนั้นวันนี้ทำไมนักศึกษาที่เป็นสารสนเทศ หรือที่เรียน Software Engineering ใช่ไหมวิศวกรรมซอฟต์แวร์คือ Software Engineering ใช่ไหมคะ Software Engineering ถึงต้องมาฟัง มันไม่ได้เกี่ยวกับนักธุรกิจเลย มันเกี่ยวกับอาชีพนักศึกษาโดยตรง เพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยจะอยู่ในแผนกสารสนเทศ และคนกลุ่มนี้จะทำหน้าที่อะไรนะคะ เดี๋ยวลองดูเนาะพอมา Orange เสร็จเนาะกลับมาอีกทีหนึ่งต้องดูติดคำถามมันเอาไว้นะคะ วันนั้นเนี่ยที่อยู่ Orange เนี่ยได้ทำเต็มที่เลย